และที่เห็นนี้คือรถที่แคบที่สุดในโลกครับ แถมยังเป็นรถ EV อีกด้วย โดยเจ้าของรถคันนี้และก็เป็นผู้สร้างรถคันนี้ขึ้นมา คืออันเดรีย มารัสซีครับเขาเป็นช่างรถในอิตาลี และเจ้าตัวได้เอารถ FIAT Panda รุ่นโมเดลปี 1993 มาดัดแปลงใหม่ให้เป็นรถแบบที่นั่งเดียว พร้อมกับติดตั้งแบตเตอรี่กับมอเตอร์เข้าไปจนได้รถที่มีความกว้างแค่ 50 เซนติเมตรเท่านั้นครับ แต่ถึงจะเป็นการดัดแปลงแต่องค์ประกอบความเป็นรถยังอยู่ครบนะครับ ทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยวสองข้าง ล้อ4ล้อยังเป็นล้อเดิมด้วยครับ และก็มีเบาะที่นั่งและเบรกมือข้างๆกัน มีพวงมาลัย ขาดก็แต่แอร์ครับที่ไม่มี โดยรถคันนี้มีความเร็วสูงสุดที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งใกล้เคียงกับการปั่นจักรยานครับ และมีระยะทางวิ่งไกลสุดที่ 25 กิโลเมตรต่อรอบการชาร์จ โดยตอนนี้ครับรถคันนี้กำลังรอ Guinness World Record มาตรวจสอบและก็จดสถิติว่าเป็นรถที่แคบที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการครับ แต่ว่ารถคันนี้วิ่งบนถนนไม่ได้ตามกฎหมายของอิตาลีนะครับ